สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง KANISORN Channel ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับรายการพาแซ่บ EP ที่ 13นะครับเนาะ วันนี้เราสิพากันมากินปิ้งหมูครับย่างหมูครับ กับแก่วพริกผงข้นๆครับมื้อครับ คนครับคนแน่ครับเบิ่ง ครับ ปื๊ดอื้อหือสุดครับสุดสุด สุดครับสุด
โดดโดดโดด
ครับมากินเลยครับไม่ต้องว่ามาก แซ่บครับ มาเถอะ เท่ มาครับมากวน
ว่ากูตี
มาเนี่ย
ได้เป็นคาเฟ่
แซ่บครับ
ที่ต่อไปน่าจะเป็นหมูกรอบบอกเพิ่น
ครับนี่สุดนี่บ้างครับ ครับเอาหมูเทลงนะครับ เราคนครับ มาดีมาก่อนครับ จะเปิดให้ยังครับ ถ่ายคลิปด้วยก็ได้
จับ สี่สี่ สี่
ครับ นี่ครับ ตั้งหิวน้ำครับปะ เจ้าน้ำ สุดยอดครับ เอา น้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ย่อมาจากฟ้า
เหนียว มีผักแก้มบ่ บักเขียบ่ อะ พิมพ์ ตักเนี่ย
แซ่บเลยครับ ปิ้ง คลิปหน้าอาจสิเป็นให้หมูกรอบกับ น้ำจิ้มเลยครับ ให้ฮอกำลังครับกำลังคิดคอนเทนต์อยู่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง KANISORN Channel นะครับเนาะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ